เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย 8 ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว
วันนี้มีขอนำเสนอ UgPhone เปิดบน iCloud นะครับ สามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าปิดมือถือไปแล้ว ปิดคอมปิดเน็ตไปแล้ว ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ดีนะครับ เริ่มต้นราคา 10 บาทเท่านั้นเอง ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้ MVP นะครับ เพราะว่าราคาจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มแค่ 1 เท่า แต่ว่าสเปคสูงกว่าถึง 3 เท่านะครับ โหลด UG ใต้คลิปเลยครับ ฮะสวัสดีครับอี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Gundam Eternal นะครับผม วันนี้มาแจก tier แล้วก็มาพาผ่านอีเวนต์นะครับผมก็ เป็นส่วน Exile นะครับ ระดับ Expert นะครับ เอาแบบง่ายๆนะ เดี๋ยวขึ้น tier ญี่ปุ่นให้ดูนะครับ ตอนนี้เป็น tier ปัจจุบันคือ Exia กับ Sazabi Freedom จะตกลงมา แต่มีเจ้าบอกว่า ถ้าเป็นเรื่อง damage อ่ะ เป็นในส่วน Exia กับ Sazabi นี่เรื่องจริงครับ ของ Freedom มันจะได้เรื่องหลบ ก็เอาง่ายๆ Freedom อ่ะให้หมีเล่นโหมด hard อะหมีเข้าไปได้คนเดียว1 ต่อ 5แต่ว่าถ้าเป็น Exia กับ Sazabi มันทำแบบนี้ไม่ได้นะมันไม่มี skill หลบเหมือน คีระยามาโตะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวหมีไป test ให้ดูยังได้เลยอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตดูยานแม่ก็อย่างที่บอกครับก็เป็นในส่วนน้องเลนกับน้องทีฟาหมีทำไกด์ยานน้องทีฟาไปแล้วนะครับ ว่าใส่ตัวไหนดีสุดลองไปดูได้แล้วจะแบบดึงประสิทธิภาพดีที่สุดใน patch นี้นะแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่มีก็ใส่เป็นในส่วนยานแม่ของฝั่งซีดก็ได้ทำเป็นตัวทีมซีดแบบหมีก็ได้นะครับ ประมาณนี้ เอาเดี๋ยวขออนุญาตไปพาผ่านนะครับผม ทีมที่มีใช้ก็ตามนี้ คือข้อดีของ Freedom ก็คือถ้าไม่ตายมันจะยิงรถ beam ครับรถเกาะดิรถเกาะ beam ถ้าเกิดเพื่อนๆใส่ตัว beam อะไรก็แล้วแต่ damage มันจะขึ้นครับ คือตัวมันค่อนข้างสมดุล มันไม่ได้แบบเป็นสาย attack เป็นสาย support ก็คือสรุปเลยก็คือว่าเป็นสายที่ทั้งรุกทั้งรับเก่งครับ หลบเก่งมาก น่าจะหลบเก่งสุดในเกมนั่นแหละ ทีมหนึ่งหมีใช้เป็นในส่วนภาค Wing นะนี่หมีปั้นมาครบแล้ว และแน่นอนก็คือใช้เป็นในส่วนยานแม่ทีฟ้านะครับ ถ้าเกิดเป็นฝั่งซีก็ใช้เมอร์เรลราเมสนะครับ หรือว่าจะเป็นในส่วนยานแม่ UR ที่เป็นฝั่งซีก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาตไปลุยเลยแล้วกันนะครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆมีตัวผู้เล่นมาใหม่ก็ปั้นน้องเปาชูไปเลยครับ ตัวที่แจกอะแล้วก็ทำ quest กิจแต่มีไม่ได้ทำ quest กิจนะ ก็ไม่มีอะไรครับก็คือให้จัดการเจ้าแกนดั้มแดงในภายใน5 turn นะครับ หลักๆก็เนี่ยก็เราต้องจัดการกันดั้มเลสกันดั้มให้ได้แล้วก็น้องเป่าชูนะครับหลักๆก็จะมีอยู่แค่นี้แต่ว่าเลือดก็จะเยอะประมาณ 270,000 นะครับ เอาเรามีขอลุยเลยแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดเป็นผู้เล่นมาใหม่ตอนนี้ก็อาจจะลำบากนิดนึงก็พยายามหาตัวครับ เอา3ตัวเลยดีไหมเนี่ย ไม่ดีกว่า อัสลันบุกเดี่ยวครับพันลี เลย ไม่ครับอัสลันซาร่าแต่ว่านักบินตอนนี้ยังเป็นอัสลันแค่ขั้นวะแค่ขั้นฟ้านะนี่ครับเดี๋ยวให้ดูทีมซีดว่าโหดขนาดไหน มา10ตาย10อะ เบเดโอยิงเข้าไปครับ ฟรีดอมต้องโชว์หน่อยแล้วแหละนะสเต็ปนี้ อ่ะเดี๋ยวหมีเอาฟรีดอมแบบโชว์เข้ากลางให้ดูเลยไหม มาเลยน้องเปาชู แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆเป็นผู้เล่นใหม่ไม่ต้องมาเล่นแบบหมีนะพยายามแบบค่อยๆเคลียร์ไปครับค่อยๆเคลียร์ไปอะไรแบบนี้ค่อยๆเคลียร์ ค่อยๆจัดไป เดี๋ยวตัวอื่นต้องเดินด้วยนะครับเดี๋ยวมันไม่ได้ ต้องไงดี ตามฟรีดอมไปครับ อันนี้คือ Perfect Strike นะครับเซซึนะเป็นคนขับนะครับก็จะตึงๆหน่อย เดี๋ยวลองยิงซิน้องมีท่ายิงน้องไม่ <laughs> เนี่ยข้อเสียของเป่าชูครับน้องไม่มีท่ายิงไกลเลยแหละเนี่ยเราก็ยิงต่อไปเรื่อยๆครับพยายามใช้แบบตัวยิงไกลยิงไปเรื่อยๆอ่ะ โอ้โหโดนฟรีดอมกันนี่ยิงเห็นไหมฟรีดอมมันจะยิงรถ beam ครับทำให้รถป้องกัน beam ทำให้โดนแรงขึ้นเยอะครับ อันนี้เป็น อะไรนะ ฟรีดอมเบเทโอซึ่งหมีไม่ได้อัพดาวมันก็เลยดูไม่ค่อยดุนะครับ damage ก็จะตกอยู่แค่ 30,000 เท่านั้นเองนะครับ ถ้าอัพก็พอๆกับจัสติกกันแหละแต่คือหมีกำลังคิดอยู่ว่าหมีจะทำดีหรือเปล่าเพราะว่าตอนเนี้ยวันที่ 30อ่ะเขาการันตีบอกเราว่าคือ Strike ฟรีดอมมานะครับแล้วก็วันเดือนที่3ดิทินี่ไงหมีก็เลยคิดว่าเฮ้ยถ้าไปทำนี่ตัวมันจะพออ้าวเฮ้ยโอ้มันเกิดตรงนี้เลยเหรอเอาจัดมาอ่ะให้เลยให้ทางกองทัพเลยพี่ชายอ่ะมา เฮ้ยชอบโพเวดิสเดินไปไม่ถึงอะ เราต้องเอาโพเวดิสไปเดินแทงด้วยนะครับ ได้ด้วยโอเค โอ้นี่โพเวดิสเป็นสายแทงนะยังยิงตายเลย 30,000 เอ้ยยิงเป่าชูดีกว่า น้องมีข้อเสียเนี่ยน้องไม่มีอะไรยิงไกลเนี่ยแหละพี่ก็เลยรังแกได้อ้าวคีระยิงอีกซวยเลย ไปกันใหญ่แล้วเป่าชู ตาหน้าก็ตายอ่ะเป่าชูบอกได้เลย นะยิงรถบีมไปเรื่อยๆครับยิงรถบีมไปเรื่อยๆ อ่ะต่อไปเป็นส่วนแกนดั้มฝั่งขวาเนี่ยแหละทีเด็ดเลยหมีบอกเลย ผมนี่ทีเด็ดเลยนะครับไอ้ตรงนั้นปล่อยไปเถอะอ่ะเอเปียนเข้าเดียวเลย ฟาด 70,000 ครับไม่แพ้ฟรีดอมอันนี้คือตัวฟรีหมดเลยนะ พวกนี้คือแก๊งตัวฟรีหมดเลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูพลังของวิงซีโร่ครับเฮ้ยฮีโร่ยุยได้กล่าวมาดิ พวกแกจะเอากับข้างั้นเหรอเอาไปก่อนเลย Twin Buster พวกแกถอยไปจากทางของฉัน Twin Buster เอาละนี่คือ mission ที่ฉันต้องทำให้สำเร็จได้เป้าหมาย lock on Twin Buster Rifle ตูม อันนี้วิง3ดาวแต่ว่ายังไม่ได้ทำปลดลอยนะครับเพราะว่าปลดลอยเราต้องเลือกตัวให้ดีหมีกำลังเลือกอ่ะให้ดูพลังของวิงซีโร่ครับ อ่ะ ตาย10มาละยา ตุ้ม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 เป็นไง นี่คือพลังของฉันยังไงล่ะ รู้สึกว่าจะกวาดได้ดีกว่าฟรีดอมอีกนะ อันนี้มา10ตาย10ของจริงอะ ถ้าอย่างนี้ตัวอื่นมันจะเดินไปไม่ได้อะดิ เดไซ ตัวอื่น เหลือทอนกิตตัวเดียวทอนกิตงั้นเราตีข้างบนแล้วกันเราก็เดินไป ให้ทอนกิตยิงจะได้ turn ต่อนะครับ เข้ามาเลยครับใครว่าแน่เดซไซบอก เอาได้ข่าวน้องเปาชูเป็นตัวตีไกลที่แรงนี่หว่าเดี๋ยวมาเจอกับเดซไซดีกว่ามาเจอหน่อย มีใครยิงไหมไม่มี อันนี้หมีให้เอาโมโลเลมาขับนะครับเพราะว่าเอาโมโลเลร่างขับแกนดั้มมันเป็นตัวแทงที่เก่งครับ status มันเยอะกว่าไอ้นั่นอีกอะ คุณทำอะไรดีวะเนี่ย อ่ะ คือหมีแนะนำว่าเกมนี้พยายามให้รวมกลุ่มกันครับมันจะได้ช่วย support ช่วยกันช่วยอะไรเงี้ยนะโอ้ไอตัวนั้นเดี๋ยวมันก็ตายของมันเองแหละมา save ไม่ถึงอะ save ไม่เป็นไรครับตาหน้าเจอกันแค่นั้นแหละ น้องเป่าอ้าวยิงไกลอย่างนั้นเหรอ เฮ้ยโอ้โหเป่าชูเฮ้ยตายแล้วเนี่ยตัวแทงเราตายเลยครับ แม่งมาเลือกตีคนแทงด้วยดิโอ้โหบังอาจมากครับบังอาจมาทำแทง เราแตกแต่ว่าอ้าวเอาได้ครับเล่นผิดคนเปล่าเล่นผิดคนเปล่าน้องเปาชูคุงเอา change step 3เหรอ change step 3น้องตายเองนะจ๊ะ น้องรู้ไหมว่าพวกพี่ดุดันนะจ๊ะนี่แน่ โอ้แต่ถือว่ามันตีแรงอยู่นะ ซ่าผิดคนซ่ากับฟรีดอม มาดี โอ้ อะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ยมาให้หมดเลยครับ นี่ครับ ซ่ากับฟรีดอมเบเทโออย่างนั้นเหรอ อ่ะพอเริ่ม turn นี้มาก็รีบฆ่าน้องเปาชูกับไอ้นี่ให้จบๆไปเลยครับแค่นี้ก็จบแล้ว อ่ะขอฮิวเลยแล้วกันครับงับ
たとえ無茶でもここを乗り切らないと。
เราคงไม่มีอะไรต้องพูดกันแล้วใช่ไหม เมื่อกี้นายทำเรานี่หว่าได้ข่าว น่าจะตายแล้วมั้งเนี่ย30,000ไม่มีคนช่วย โอ้ เปาชูน่าจะตายแล้วแหละจามกระบาลเลยครับ โอ้ เปาชูตัว Expert นี่ตีแรงนะครับแต่ว่าข้อเสียของน้องคือเพื่อนๆไม่ต้องไปเข้าใกล้ครับมันมีจุดอ่อนที่ขั้นรุนแรงอยู่ เดี๋ยวหมีทำให้ดูนะก็คือให้เราเอาตัวยิงไกลให้ไม่โดนระยะน้องเห็นปะ น้องก็คงต้องตายแล้วแหละโดนคีระยิงแล้วมันยิงสวนไม่ได้เห็นปะ นั่นแหละเปาชูคนสวยลาก่อน น้องมาชู โอ้ยังไม่ตายอีกเหรอ ไม่ตายก็จักติกเลจักติกบอกเริ่มรำคาญแล้ว ขอดาบตีหัวกับกระบาลเลยแล้วกันครับมา อะไร ของจริงมันนี่น้องของจริงมันนี่คือน้องอย่า ไอตัวนี้ไม่มีอะไรครับระยะใกล้มันกากโอ้โห เฮ้ยทำเป็นเล่นไปมันก็โหดอยู่นะเนี่ย อ่ะอยากเจอของจริงได้เลยมา อ่ะเดี๋ยวโชว์ฟรีดอมหลบให้ดูครับว่าของจริงเป็นเช่นไร อยู่ตรงนี้ดีกว่าคนอื่นจะได้ตีได้ อ่ะลอง เห็นปะมันตีเราแค่68นะครับแต่เราอะ 100% เอาไปก่อนครับลด beam เนี่ยข้อดีของฟรีดอมมาลด beam เสร็จแล้วคนอื่นก็ยิงก็แรงครับอุ้ยโดนโอ้โหบังอาจมาก นี่ต้องจามกับบาลทีนึงครับให้รู้ว่าใครเป็นไฟ นะพอเราเอาฟรีดอมยิงไปเสร็จเห็นไหมครับมันลด beam เสร็จแล้วก็อาวุธของไอ้พวก Perfect Strike หรืออะไรอย่างเงี้ยภาคซีมัน beam หมดอยู่แล้วตายจบ นี่ไง เรียบร้อยครับ ก็ถ้าเกิดสมมุติเป็นผู้เล่นมาใหม่มีแนะนำครับให้เอาแบบง่ายๆนะก็เอาฟรีดอมกับ Perfect Strike อ่ะเพราะมันยิงไกลได้ครับ ก็น้องเปาชูมีข้อเสียคือระยะการยิงมันไม่ไกลก็พยายามเอาตัวไกลๆยิงหลอยอ่ะอย่าไปเข้าไปชิดไฟมากนะครับประมาณนี้แล้วก็ ตัวข้างบนอ่ะตัวมันนิ่มแต่มันยิงแรงครับไอ้กันดั้มแดงอ่ะก็พยายามค่อยๆเคลียร์มีพยายามแนะนำว่าเกมนี้พยายามเล่นเกาะกลุ่มกันอย่าไปแยก แล้วก็ควรจะมีตัวแท้ง ของ 1 ทีมเนี่ยควรจะมีอย่างละตัวตัวแท้งก็อย่างของหมีก็คือภาคซีดหมีก็จะเป็นเนี่ยครับโพวินิสก็คือลาโอลาคูเซ่นะครับ แต่ตะกี้แตกนะหลบไม่ได้ ต่อไปเป็นในส่วนของภาคซีดหมีใช้เป็นไอ้นี่ครับทอนกิตทู คนขับจริงๆมันคือเทสแต่ว่าเอาโมโลเลสายแท้งพอดีเปิดได้ มันน่าจะเป็นคนขับที่หลบเก่งที่สุดแล้วประมาณนี้นะครับ ก็ขอให้คนโชคดีแล้วกันครับสำหรับการผ่าน Expert สำหรับกิจกรรมแรกแล้วเจอกันนะครับ